สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก็จะมาดู ฝรั่งนะคะฝรั่งพันธุ์กิมจูเนาะป้าทำ ตอนตอนคลิปแรกอะป้าทำคลิปตัดแต่งสาวให้ ฝรั่งกิมจูนะคะ วันนี้ป้าก็จะมารีวิวให้ดูเนาะเขาจะแตกกิ่งอย่างนี้นะคะทุกคนจ๋า เขาจะแตกกิ่งมาอย่างนี้นะคะเนี่ย แตกกิ่งแบบนี้แล้วเขาก็จะมีดอกนะคะทุกคนเนี่ย ดอกเขาก็จะติด ติดมาพร้อมเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ จะมีดอกติดมาเลย นี่ดอกติดติดยอดมาเหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนั้นป้าตัดตัดยอดทิ้งไปเลยเนาะ เออตอนนี้เขาก็ จะแตกกิ่ง เขาจะแตกออกมาเป็นก้านๆแล้วก็มีมีดอกมาพร้อมเลยนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะ นี่นี่ก็ดอกดกมากเลยนะคะทุกคนเห็นนะคะ ดอกของเขาเนาะ ดอกฝรั่งเจมจู ต้นนี้กิ่งนี้แตกมามีตั้งสี่ห้าดอกเนี่ย ถ้าเขายังยังเป็นแดงๆอย่างนี้อยู่นะคะทุกคน ใบเขาเขายังไม่แตกเยอะเขาก็จะออกน้อยๆนะคะ เราก็ช่วยเขาก็ได้นะคะดึงใบออกเลยนะคะทุกคนจ๋าดึงใบออกไปเลยนะคะ เนี่ย ป้าหนูก็จะดึงใบออกไปเลยเนาะนี่ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ แต่เขาก็แตกพอแตกมาแล้วเขาก็จะมีลูกติดมาเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็แตกแล้วค่ะนิดนึงนะคะนี่นิดนึง ป้าหนูก็จะเด็ดออกให้เขาแตกมาเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็มีลูกมาพร้อมกับกิ่งเลยนะคะทุกคน ที่ก็แตกใบออกมาเนาะ เนี่ย ป้าก็มารีวิวให้ดูนะคะนี่ วันนี้ฝนก็ลงเม็ดยิ้ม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 เนี่ยยิ้มยิ้ม <laughs> อันนี้ก็จะเข้ามาดูต้นนี้ให้ดูอีกเนาะเนี่ย ป้าตัดมันก็จะไล่แตกทั้งกิ่งเลยนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยแตกแบบนี้เลยนะคะเนี่ย แตกแบบนี้เลยนี่นี่ เขาก็จะแตกพอแตกเสร็จนะคะทุกคน เขาก็จะแตกเขาก็จะมีลูกออกมาอย่างนี้นะคะพอใบใหญ่ๆหน่อยเนาะเขาก็จะมีดอกออกมาอย่างนี้ ถ้าเราเห็นว่าดอกเขาเยอะ เราไม่เอาเยอะเราก็ให้เขามีลูกก่อนเนาะ ถ้ามีโป้เนี่ย เราถึงคัดออก อืมถ้าถ้าลูกเขาใหญ่เท่า เท่ากับ ตังเหรียญสิบเลยเนาะค่อยห่อ แต่ตอนนั้นถึงเวลาห่อนั้นเดี๋ยวป้าก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งเนาะ นี่นี่ป้ารีวิวป้าก็จะมาเด็ดใบ ใบออกไง นี่ไงลูกเขาก็จะมาประมาณนี้นี่ลูกเขาติดแล้วนะคะ จากที่เขา ตัดสาวออกแล้วเขาก็แตกยอดมา นี่กำลังจะจะมีลูกนะคะ รอให้ลูกเขาโตเท่ากับตังเหรียญสิบเนาะ เราค่อยมาห่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน วันไหนห่อเดี๋ยวป้าจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ทุกคนจ้าตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้มีแค่ลูกกับดอก เอ้ยกับดอก ดอกกับยอดนะคะ ตอนนั้นป้านุชก็ เนี่ย ป้าก็จะให้ดูตรงไอ้ ที่ป้าแตดตัง ตัดแต่งกิ่ง <laughs> พูดผิดพูดถูก พุทรานะคะ ทุกคนพุทราสามรสเนาะเนี่ย นี่นะคะ ตอนแรกนะ ป้าตัดโล้นหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ตัดโล้นหมดเลย ได้กี่วันป้าก็ไม่รู้เนาะไม่ได้จดไว้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้เขากำลังจะแตกนะคะ ทุกคน เนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะแตกแบบ ไล่ๆลงมาเนาะเนี่ย ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้คือแต่ง แต่งสาวให้กับพุทราเนาะป้าก็จะมารีวิวให้ดู วันนั้นป้ามาตัด ตอนนี้เขาก็โอเคอยู่นะคะ ทุกคนจ้า นี่ไง เขาก็แตกประมาณนี้แล้วค่ะ ตัดหมดเลย ป้าตัดโล้นหมดเลย ป้าไม่อยากให้เขาแบบโทรมอ่ะ เออ ก็จะให้เขาเป็นสาวใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับปลูกใหม่เนาะ แล้วก็ออกปี <laughs> ออกลูกปีแรกเหมือนกันเลย <laughs> แต่อันนี้ปลูกได้ตั้งหลายปีนะคะ สามปีแล้วมั้ง จะแต่งกิ่งอย่างนี้ทุกปีนะคะ ทุกคนจ้า ตัดแล้วก็ให้เขาโต แล้วมีลูก ลูกเขาจะได้ใหญ่ไง ถ้าเราไม่ตัดแต่งอย่างนี้นะคะ ทุกคนจ้า เขาก็จะไม่ลูกใหญ่ให้เราเนาะ อืม เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นลูกเล็กไป นี่ป้านุชก็เลยมาทำ สายเขาประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาที่เขาใหญ่มากกว่านี้นะคะ ทุกคน เวลาให้เขามีลูกมีดอกอีกใหม่เนาะ เดี๋ยวป้าจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ทุกคนจ้า อันนี้คือตัดแต่งกิ่ง เรียบร้อยล้นหมดเลย นี่เขากำลังจะแตกสาวใหม่นะคะ ทุกคนจ้า แตกสาวแล้วค่ะ <laughs> กำลังงาม พุทรา พุทราสามรสของป้าเนาะ สำหรับ มือใหม่นะคะ ทุกคนจ๋า ถ้าใครอยากทำสวนเนาะ มือใหม่ ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ ทำอย่างป้านุชนี่แหละค่ะ รู้ผิดรู้ถูกนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย ป้าก็ทำทุกอย่างรู้ผิดรู้ถูก ผิดก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ทำใหม่ เราก็ทำใหม่แล้วกัน ในป่าขนุนของป้าเนี่ยเขียวช้ำเลยฝนมันตกไง ฝนตก โน่นคอปเปอร์เขาไปไหนมาก็ไม่รู้เนี่ยเขาวิ่งออกนี่แหละ ไปไหนมาคะ ฮะคุณลูกขาไปไหนมาลูกลูกชายแม่โอ้ยลูกชายแม่ไปไหนมาลูกชายโอ้โห ไปไหนไม่มาก็ไม่รู้อ้อนใหญ่เลย <laughs> เออ ฝนตกมาสองสามวันแล้วนะคะทุกคนจ๋า วันนี้เปิดหน่อยเนาะ เปิดหน่อย ป้านุชวันนี้นะวันนี้ป้าป้านุชทำงานนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชได้แขกมานวดเนาะป้าเปิดร้านนวดด้วยไง คือที่บ้านน่ะ จะมี เปิดออฟฟิศด้วยแล้วก็ ร้านนวดด้วยนะคะป้าก็ทำผมด้วยเนาะ ทำผมผมด้วย <laughs> แล้วก็ ทำออฟฟิศไว้เผื่อจะมีธุระทำธุรกิจไง จากขนุนนี่แหละ อืมแต่ป้าเอา เอามาทำร้านนวดก่อนไง อืมป้ามี <laughs> จะเล่าให้ฟังเนาะ เอามาทำร้านนวดวันนี้นวดตั้งสามคนเนี่ยอืมอืมไม่มากเลย เนี่ย ตอนนี้กำลังจะเดินกลับบ้านละ พอป้าแวบพอนวดเสร็จสามคนป้าก็แวบมาดูสวนเนาะ เอ่อต่อไม่ได้แล้วไงเขาจะมาต่ออีกจะมานวดต่อป้านวดไม่ไหวแล้วเหนื่อย เออ เหนื่อยมากเมื่อยอ่ะอันนี้ก็สับปะรด เออมีทุกอย่างนะคะทุกคน <laughs> สับปะรดก็มี เป็นหมอนวดก็เป็นเออทำทุกอย่าง สักกระเบืองยาลบอ่ะ อืมมะนาวก็เป็นพวง ที่หิ้วมานี่ก็มะนาว เอ้เขาเรียกอะไรล่ะลูกยาวๆใหญ่ๆน่ะ เลมอนเลมอนน่ะอืม ป้าก็เรียกไม่ถูก ไปแล้วฝนตกอีกแล้วนี่ ลงเม็ดยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มยุ้มยิ้ม ทำงานด้วยอะนวดพอนวดเสร็จสามคนป้าก็เข้าเวทเข้ามาเลยโอ้ยห่วงขนุนลายฝนก็ตกไม่หยุด <laughs> ทำทุกอย่างเนาะป้าเนี่ย เดินกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดู นี่ไงเลมอน เลมอน <laughs> นี่ไงลูกเหลืองๆนี่ไงลูกใหญ่เลยเต็มต้นเลยนะคะทุกคนจ๋า นี่มันเขาร่วงเนาะร่วงมั่งเด็ดมั่งป้าก็ เก็บไปไว้กินไว้ดมมั่งหอมหอมเต็มต้นเลยค่ะทุกคนจ๋าเพื่อนๆใครอยากได้มานะคะให้ฟรีจ้า <laughs> <laughs> เยอะเลย มะม่วงเอ้ยมะม่วงอ่ะ <laughs> เรมอน มะนาวเรมอน มีทุกอย่างใครจะกินอะไรก็มาได้นะคะมาเที่ยวบ้านป้านุชก็ได้เนาะนี่ก็เป็นมะยมชีสเนาะ นี่อยู่ใต้ต้นเต็มเลยนะคะติดดินเลย เออติดดินเลยนี่ ลูกก็ใหญ่ๆแล้วนะคะแต่เขายังไม่สุกเนาะ อืมยมชีสป้า <laughs> ยังไงป้าป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะทุกคนจ้า เพื่อจะดูคลิปของป้านุชต่อไปเนาะ เออเป็นกำลังใจให้ป้านุชด้วยนะคะทุกคน ฝนตกแล้วกลับบ้านก่อนอ้าว ข้าวเหนียวขาไปไหนมาลูก บ๊ายบายนะคะ เอาข้าวเหนียว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเหรอ